สวัสดีครับ แล้วก็นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ มาทำการทดสอบผลิตภัณฑ์กับเราที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ กระตุ้นสเต็มเซลล์ ของรากผมนะ ที่ทำให้ผมเนี่ยมัน เจริญเติบโตได้ดีขึ้นงอก ได้ดีขึ้น แล้วก็ เส้นหนาขึ้นแล้วก็ลดการหลุดร่วง แต่ว่า น้องเป็นคนลาวนะ แล้วก็เขา แนะนำตัวหน่อยสิเดี๋ยวเขาพูดไทยได้แต่ว่าเดี๋ยวอยากให้เขาพูดลาวมากกว่า
สบายดี
สบายดี
ສະບາຍດີ ຊື່ອາຫຼິງ ອາຍຸ 21 ປີ
น้องชื่ออลินอายุ21ปีแล้ว ปกติอยู่เมืองไทยอยู่แล้วไหมไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ຫາຊິມາຢູ່ໄດ້ເກືອບຊິຮອດປີ
สี่ฮอตปีแล้วเนาะอ๋อ แล้วเราก็ เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์นี้ตอนไหนอ่ะ
ປະມານເດືອນ ປະມານ 3 ເດືອນແລ້ວ
3 เดือนที่แล้ว แล้วก็ ใช้นานไหม
ປະມານເດືອນປາຍໆກໍ
1 เดือนเนาะ ประมาณ1 เดือนแล้ว ใช้เนี่ยใช้ตรงที่ไหนบ้างปกติเป็นคนผมร่วงไหมผมร่วงเยอะไหม
ປົກກະຕິເປັນຄົນຜົມຫຼົ່ນແຫຼະ ເອົາມືຊາວຊີ້ ມັນກໍຕິດມືມາແບບເປັນ ຈຸກ
เยอะใช่ไหมเพราะเราทำสีผมด้วยใช่ป่ะ
ໂດຍ
แล้วก็ เราฉีดสเปรย์นะตรงที่ไหนบ้างอ่ะ
ສ່ວນຫຼາຍຊິເນັ້ນທາງໜ້າ ເພາະວ່າເປັນຄົນທີ່ທາງໜ້າແບບມັນມີໄລຜົມນ້ອຍໆ ແຕ່ມັນແບບ ບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນ
อ่า อ่า
ຫຼືກໍແບບມີແຕ່ມັນບໍ່ແບບມັນບໍ່ຂຶ້ນຖີ່ ມັນບໍ່ດົກ
อ๋อมันคือมันไม่ขึ้นถี่แล้วมันก็ไม่ดก ไหนลองเปิดผมให้ เขาดูหน่อยก็คือตรงนี้เนาะเป็นตรงเนี้ย
ແລ້ວກໍບ່ອນ ນີ້ມັນຈະ ເປັນແບບ ບ່ອນນີ້ກໍຈະເປັນແບບ ເຫັນແນມໄປອະ ເຫັນໂລດວ່າເປັນໜັງຫົວແຖວນີ້
แต่นี่น้อง อืม ก็คือปกติ ตรงไหล่ผมเนี่ยมันจะมีน้อยทีนี้เขาไปฉีดตรงไหล่ผมแล้วผมมันขึ้นมาเป็นเส้นหนาๆเส้นแข็งๆยาวๆ ก็แต่ว่าน้องเขาทำแค่เดือนเดียวนะแล้วก็ได้มาลองผลิตภัณฑ์เราตอนที่อยู่ประเทศไทยนะ แล้วก็เนี่ย ก็สองคนละที่เรา ดูแล้วว่า ใช้ทั้งสองคนเลยก็ขึ้นทั้งสองคนเลย แล้วก็มีเร็วด้วยเพราะว่ามัน เดือนเดียวเอง แล้วก็ มันมีเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวไหมหรือว่าขึ้นตรงอื่นด้วย
ມີບ່ອນນີ້ແລ້ວກະບ່ອນນີ້ ເວລາເຮັດຫຍັງກໍຢ່າແບບສະຜົມແລ້ວໄດຜົມແລ້ວຈະເຫັນເລີຍວ່າບ່ອນເນີ້ຍລ້ານ
อืม
ແຕ່ຕອນນີ້ມັນມີແບບຜົມນ້ອຍໆຊີ້ຂຶ້ນ
อืมอืม ผมก็คือผมขึ้นใหม่แหละ คืออันนี้อาจจะยัง ยังไม่มากนักเพราะว่าเพิ่งเริ่มใช้นะ แล้วก็แต่ว่าของคนคนแรกเนี่ยอันนั้นชัดเจนเลยเพราะว่าเขา4 เดือนแล้วก็ยาวเป็น10 เซนเลย แล้วก็ขึ้นในจุดที่เขาไม่ขึ้นนะเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขากลัว เวลาเสยผมขึ้นไปเขากลัวว่าหัวเขาจะล้านเขาเลยฉีดตรงไหล่ผมตรงกรอบผมไอ้อันนี้เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผู้หญิงกลัวหัวล้านกลัวหัวเถิกเขาเลยฉีดที่ไหล่ผมนะ แต่จริงๆอ่ะก็ มันต้องฉีดทั่วทั่วหัวไปหมดเลยทั่วหนังศีรษะเนี่ยแหละมันต้องฉีดอย่างนั้น โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่จะร่วงตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ อืม แล้วก็ส่วนท้ายทอยนี่ไม่ค่อยร่วงหรอกส่วนใหญ่มันจะเป็นผมที่ แน่นแล้วก็หนาแล้วก็ร่วงยาก ถ้าเกิดเราจะฉีด ซีรั่มปลูกผมอะไรพวกเนี้ยฉีดที่ไหล่ผมหรือว่าฉีดที่ตรงกลางศีรษะนี่ดีกว่า